สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวาระดิถีขึ้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีงามไม่เจ็บไม่ไข้ มีโชคมีลาภ
แม่จำเนียร งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ แปดเก้า สองหนึ่ง หนึ่งหก หกแปด หกห้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด สามสี่ สองห้า หนึ่งสาม แปดเก้า ห้าเก้า เลขมงคลรัชกาลที่เก้า หกแปด สี่เก้าห้า เลขมงคลรัชกาลที่สิบ สี่หนึ่งหนึ่ง ทะเบียนรถพระที่นั่งรัชกาลที่สิบ สามสี่ เลขมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง เก้าเก้าเก้า ทะเบียนรถนายกลงพื้นที่ชลบุรี สิบหก มกราคมวันครู สิบเจ็ด มกราคมวันหวยออก ห้าห้าหก หกห้าห้าหก วัวแม่ลูกแปลกประหลาด สามศูนย์หกสอง เลขเพชรก้า หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด ขุดพบพระพุทธรูปโบราณ แม่นมากขั้นเทพให้เด่นสอง ชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองเจ็ด สองเก้า ตังกวยบนให้เด่นบนเจ็ด ชุดสองตัว หนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด ล่างให้เด่นหก ชุดสองตัว สองหก สามหก หนึ่งหก เลขตาม หนึ่งหนึ่ง สองห้า แปดเก้า ห้าเก้า เขาบอกว่าเลขเด่นบนล่าง หนึ่งแปด ห้าสาม อาจารย์กอให้ชุดสามตัว หนึ่งแปดเก้า แปดสามห้า เก้าหนึ่งศูนย์ ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ ห หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามห้า สามแปด แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าหนึ่ง ระวังเบิ้ล สี่สี่ ห้าห้า แปดแปด ลาภลอยให้ชุดสองตัวบน หกหนึ่ง สองหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด สองเจ็ด สองสาม สองสอง ชุดสามตัว ห้าหกสอง ห้าสองสอง ล่าง แปดห้า หกห้า แปดสอง แปดเก้า แปดสาม หกสาม หกเก้า หกสอง ม้าสีหมอกให้เด่นบน ศูนย์ กับ สาม ชุดสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามห้า สามแปด ล่างให้เด่น หนึ่ง กับ แปด ชุดสองตัวล่าง สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองแปด เจ็ดแปด ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวา เลขชุดสองตัว หนึ่งเก้า เข้าสองตัวล่าง นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน เจ็ด ชุดคือ หกสี่ แปดเก้า สองหนึ่ง หนึ่งหก หกแปด หนึ่งเจ็ด สองห้า ชุดตัวเลขที่ไม่ชนกันมี สาม ชุดคือ หกห้า เจ็ดแปด สามสี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ